ฮัลโหล โอเค ก็โจทย์ข้อนี้ก็คือ ถามว่า ให้ string มา string หนึ่งก็คือมีตัว R ตัว O ก็ถามว่า ช่วงที่ทำให้จำนวนของตัว O ไม่ใช่ปะ ช่วงที่เอ่อช่วงที่ติดกันที่เอ่อจะทำให้จำนวนคำว่า O เนี่ย เอ้ย จำนวนของคำว่า O มีเอ่อจำนวนเป็น k เท่าของคำว่า R เป็นเท่าไหร่ จริงข้อนี้คือไอเดียก็คือเหมือนกับ เอ่อการหา cycle โดยการบวกหนึ่งกับบวกสองอ่ะ มันคือวิธีการ เรียกอะไรนะ เอามัน ก็คือข้อเนี้ยเราจะใช้การ บวก บวกเข้าหรือก็ลบของ เอ่อจำนวนตัวแทน เดี๋ยวใช้ cin cout ด้วย เงื่อนไขถูกใช่ไหม N K เราควรเอ่อ pre-calculate มาก่อนนะ แป๊บนะเช็คก่อน ไม่ต้องมั้ง จริงเงื่อนไขมันคือ หนึ่งแสน นี่ก็คือ k k มีค่าเป็น n มันก็ลองลอง ฮะ โอเค อืมก็คือถ้า c ก็ควรจะมีเขามาด้วย แล้วก็ จริงก็ ลบเท่ากับหนึ่ง แล้วก็ แบบนี้คิดก่อน ไม่มีการบวก สมมติว่าให้มันมีการบวก อืม สมมติมันไล่บวกเรื่อยๆ อืม จริงเราเราควรจะเขาเป็นอย่างนี้มากกว่า อืมไม่ใช่ โอเค ถ้ามันยังไม่เคยเจอ เอ้ยเดี๋ยวโจทย์เขาถามอะไรนะ โอ้ลำดับที่ยาวที่สุดโอ้ โอเคโอเคแป๊บนะ เฮ้ยจริงๆอันนี้มันรัน อ๋ออันนี้ลองสองไม่ทันอยู่ดีช่างมันกัน อืม พูดถึงจำนวนลำดับ ก็คือให้เป็นแมปของเขา ไม่ใช่ ก็คือเป็น ตำแหน่งล่าสุดที่เจอแล้วก็ จริงก็ต้องมี answer ด้วย ไอ้แล้วก็ โอเค ก็คือถ้าเขาเป็นศูนย์แล้วก็ค่ามัน มีการเกิดขึ้น ชึบ หนึ่งเจ็ดใช่ไหม หนึ่งสามนี่หว่า โอเค โอเค ฮะ ชึบชึบ ชึบเออฮะมันมีกี่ test case เนี่ยโหมีโคตรเยอะ ถูกเถอะ มีบั๊กอะไรวะเนี่ย อืม Max answer เป็นศูนย์ แบบเขา อืม เขาไม่เท่ากับศูนย์ ลองลอง int เขาคือลองลอง answer ต้องการตัวล่าสุด มัน discorrect incorrect นี่จริงเหรอ ผิดเคสอะไรบ้าง เคสแรกก็ผิดเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่เหรอวะ แปด นี้ไม่เท่าสิบสองนะหรือว่าเท่า อืม อืม ผิดเลยได้วะ มันมันมีคนอื่นที่ผิดแบบเดียวเราอะ แปดสิบเก้าเนี่ย มีไหม แปดสิบห้าเนี่ยแปดสิบเก้าแปดสิบเก้า เราติดบั๊กอะไรอ่ะ น่าเป็นบั๊กโง่แน่เลย เออบั๊กง่ายๆเป็นไม่เกินล้านเหรอ K บวก เขา K นี่ควรจะไปลองร้องให้หมดเลยไปเลยก็ได้มั้ง ถ้าจริงยังไงเดียว เปลี่ยนแบบนี้แทนจะมีปัญหาปะ ลองส่งไปก่อนแล้วกัน เงื่อนไขเชื่ออะไรวะเนี่ยโอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ควรบวกหนึ่งอย่างนี้ด้วยปะ เพราะมันมันควรเป็น i บวกหนึ่ง อืมเฮ้ยไม่ใช่ดิ อืม จริงที่ผมเขาที่ผมคิดก็คือ แล้วก็ mm ศูนย์เท่ากับศูนย์ นี่เป็น base case เอาไว้ ฮะ ฮะ เอ้า ยังไม่ได้จะประกาศไว้แล้ว อ๋อ ฮะ มาประกาศในนี้เหรอ อืม ไม่ได้หรอ ใจร้ายอ่ะ จริงคือผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่าไอ เอ่อ map ศูนย์ มันจะมีผลขนาดนั้นหรือเปล่า Damn what the fuck ผิดแล้ววะ นี่ไฟล์แล้วกัน ไม่ค่อยชัวร์ เอ้ย ถ้า map นั้นมันติดลบได้ปะ มันควร hash ได้เหมือนกันหรือเปล่า เก้าสอง what the fuck ผิดเชื่ออะไรเคสนี้ อืม map ศูนย์ ถ้าผมแก้เป็นเคสนั้นแทนนะ คือประเด็นคือผมไม่ค่อยชัวร์ตรงแบบศูนย์นั่นแหละ ถ้าสมมติว่ามันมี อืมเขาเรียกอะไรอะ ทีนี้มันอาจจะมีเคสที่มันซ้ำ เออ นี่แหละ สุดท้ายก็ได้ ดีใจ